นั้นคนอื่นเป็นไงบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวข้าจะปล่อย skill แล้วนะ
เออโอ้ยเจ็บโอ้ น้อยน้อยน้อยได้ แกจะได้เจอพลังแท้จริงของข้า
ข้าพี่ไม่อยากให้พลังหรอกเว้ย Easy เตอร์
เออ โอ้ เออโอเคกูไม่ไหวแล้ว โดนซัด skill ใส่รัวๆอย่างนี้ใครจะไปไหววะ ได้ กายาเล็ก ตายซะ เออ
โอ้ย จับกูยังไม่เลย
เออ น้อยได้ได้ได้ ได้ฮึบ ฮึบ
คราวนี้แหละต้องตายแน่
ไม่มีทางโว้ย เหวี่ยงแม่งเลย
ๆเอ๊ะ น้อย ขึ้นครับ
เอื้อ กูว่ากูต้องปิดฉาก เหวี่ยงชิงช้า ไปนอกโลกสไป มาแล้วกูชนะแหละ ยังไม่มีใครชนะเลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวกูนั่งรอ กูจะ